สวัสดีค่ะ JK โน มาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะมาดูบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินกันดีกว่านะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ ราคา สองล้านห้าแสนบาทนะคะ พื้นที่ใช้สอยจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวานะคะ กว้างขวางนะคะ โปร่งสบายบรรยากาศดีๆ เข้าออกก็สะดวกมีเพื่อนบ้านนะคะ ใกล้วัดใกล้โรงเรียน เป็นแหล่งของชุมชนนะคะ มีปั้มน้ำมัน มีเซเว่นเนาะ สิบ นาทีจากตลาดลำไทรนะคะ สิบห้า นาทีจากสำนักเขตหนองจอกนะคะ สามสิบ นาทีจากตลาดมีนบุรีค่ะ สี่สิบ นาทีจากแอร์พอร์ตนะคะ ลาดกระบัง ใกล้ทางออก สาม จังหวัดนะคะ ปทุมฉะเชิงเทรา นครนายกนะคะ ใกล้ทางออกค่ะ ถ้าใครสนใจนัดดูที่ได้นะคะ นัดดูบ้านได้ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เจ้าของเราใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ พิกัดถนนประชาสำราญนะคะ เขตหนองจอกกรุงเทพ เจ้าของบอกว่ายินดีพาชมบ้านได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะไปเที่ยวไปชมดูก่อนก็ได้นะคะ ประกอบการตัดสินใจเนาะ ช่องของเราเป็นเพียงแค่สื่อกลางนำเสนอนะคะ ไม่ใช่เจ้าของนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเน้นโทรอย่างเดียวเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ